มาแปะลิงก์สินค้าหารายได้ทำนายหน้าและทำใน Facebook ของเรานี่แหละครับ ไปที่หน้าช่องของเราเลยครับ แล้วเราก็ทำการโพสต์คลิปรีวเลยครับ ผมจะไปตรงนี้นะคลิปรีวจึงเข้าไปครับ เลือกคลิป1คลิปครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จิ้มถัดไปเลยครับ พอจิ้มถัดไปเสร็จผมยังไม่ได้ใส่อะไรนะ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาใส่ทีหลังนะ เราไปหาตรงนี้ก่อนเลยครับ นี่เลื่อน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 หามาเจอตรงนี้ครับ สร้างรายได้ครับ เราจิ้มเข้าไปเลยครับ จึง เข้ามาหน้านี้นะครับ ก็จะเพิ่มลิงก์สินค้าใช่ไหมใช่สิจ๊ะจิ้มเข้าไปเลยจึงเข้าไปครับ มาถึงหน้านี้นะครับ เราไปเลือกดูก่อนนะครับ นะครับ ไปตรงนี้ดูสินค้าทั้งหมดนะครับขอไปดูก่อนจึงนะครับ สินค้าทั้งหมดมาถึงหน้านี้ดูตรงนี้ก่อนนะ มันมีสำรวจสินค้ารายการโปรดนะครับ ทีนี้ในหน้ารายการโปรดเราจิ้มดูก่อนครับ อันไหนที่เรา เรียกว่าบันทึกไว้แล้วบ้างนะ มีไหมไม่มีนะไอ้รองเท้าเนี้ยผมจะมีแต่ขาตั้งกล้อง มีปากกา มีไมค์มีอุปกรณ์ถ่ายคลิปอะไรพวกนี้อ่ะคราวนี้เราไปสำรวจบ้างดีกว่าครับ ไปสำรวจก่อน นี่สำรวจคือการค้นหานั่นแหละอ่ะจิ้มตรงนี้ครับ ค้นหาสินค้าหรือแบรนด์เลยได้เลยจิ้มเข้าไปครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหาครับ รองเท้า เปิด ส้น แบรนด์อะไรเมื่อกี้โอ้เรามีแบรนด์อยู่แล้วนี่ DDA เสร็จแล้วพี่จิ้ม search เลยครับ หรือว่าบางคนเป็นภาษาไทยก็ค้นหานะ จิ้มไปจึง นั่งรอสักครู่นี่มาแล้วครับ แล้วรุ่นไหนที่มันตรงรุ่นของเราว่า อันนี้ตรงรุ่นนะตรงรุ่นแต่ว่าค่าคอมมิชชั่น 1% เฮ้ยน้อยแท้น้อยแท้ไม่เอา ให้มันพอดีๆดีโอ้ทำคลิปก็เหนื่อยเอ้ยอันนี้ 8% ใช้ได้ ถ้าอันนี้ใช้ได้นะ จิ้มหัวใจไปก่อนเลย จึง นี่ครับ แล้วเขาก็จะเข้ามาอยู่ตรงไหนรู้ไหมถ้าเราจิ้มหัวใจมาอยู่ตรงในรายการโปรดของเรานี่ครับ จึกครับ แล้วเราก็จิ้มเข้าไปแบบนี้ นี่เสร็จแล้ว มาตรงนี้ต่อครับ เพิ่มไปยัง ฉบับร่างล่าสุดเพิ่มสิจ๊ะเพิ่มจึง นี่มาแล้วครับ เพิ่มสินค้าแล้ว นี่เราแก้ไขได้นะ เราจะแก้ไขก็ได้แต่อันนี้ไม่แก้ไขหรอกไปต่อเลยครับ บันทึกบันทึกบันทึก บันทึกให้เรียบร้อยครับ เมื่อเราบันทึกแล้วนี่มายัง มาแล้วมาแล้ว แชร์ลิงก์นี่นะครับ เรียบร้อยครับ แชร์สิครับ แชร์สิครับ เดี๋ยวปรับแต่งลิงก์สิ นี่ฮะลิงก์มาครบไม่ต้องปรับแก้อะไรใช้ได้เลยครับแล้วผมก็พิมพ์ตรงนี้เลยครับว่า นี่ฮะรองเท้า เปิดส้น ผู้ชาย แนะนำเลยจ้าทำงี้เลยค่ะพิมพ์ง่ายๆแนะนำเลยจ้า สั่งซื้อได้เลยนะที่ลิงก์นี้ได้เลยแล้วผมก็จิ้มเสร็จสิ้นไปเลยครับ อุ้ยใส่ตำแหน่งไปด้วยดิ ใส่ตำแหน่งด้วย อาจารย์เปียกสอนถ่ายทำเอา แหมมันต้องใส่ชื่อด้วยดิ คนจะได้หาเจอง่ายว่าเรา ทำมาจากตรงไหน อาจารย์เปียกไม่ใช่อาจารย์เสือ อาจารย์เปียก สอนถ่ายทำเจอแล้วจิ้มจึงเข้าไป แชร์เลยจ้ะ กำลังอัปโหลดและสแกนวิดีโอของคุณเพื่อตรวจสอบเนื้อหาที่มีลิขสิทธิ์ อ้าวต้องรออีกครับมีลิขสิทธิ์ไหม <laughs> รอ อัปโหลดแล้วไม่พบปัญหา ด้านลิขสิทธิ์เลยงั้นดูคลิปรีวครับผมก็ดูครับรีว มาแล้ว จิ้มดู
รองเท้าเปิดส้นผู้ชายที่ถอดง่ายสวม
นี่ครับ นี่ลิงก์สินค้ามาแล้ว จิ้มเลือกซื้อตรงนี้ได้เลย ฮ่าวสะดวกสบายจริงๆ <laughs> และอย่าลืมจิ้มสั่งซื้อด้วยนะรองเท้าผู้ชายนี้อาจารย์เปียกแนะนำครับสร้างรายได้ง่ายๆด้วยออนไลน์อาจารย์เปียกสอนถ่ายทำครับ